ธรรมะสั้นๆ ง่ายๆ 10 ข้อ แง่คิดดีมากมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวัน 1. ศีลไม่ได้อยู่ที่พระ ธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัด เงินไม่ได้อยู่ที่เศรษฐี แต่ศีลอยู่ที่กายใจของเรา ธรรมะอยู่ที่สติ และเงินอยู่ทุกที่ที่มีความขยัน 2. โลกเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่แว่นตาสีอะไรมองโลก หากมองโลกดี ชีวิตจะมีแต่สิ่งรื่นรม หากมองโลกร้าย ชีวิตจะมีแต่ความวุ่นวายและทุกข์ระทม 3. จงดึงเอาความรู้สึกผิดที่เรามี มาเป็นแรงบันดาลใจ ให้ทำดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าจมอยู่กับอดีต มีแต่การสร้างตัวเองใหม่เท่านั้นที่จะหลุดพ้นจากความรู้สึกผิด 4. ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับความมี แต่อยู่ที่เราค้นพบว่าอะไรคือแก่นแท้ของชีวิต แล้วอยู่กับสิ่งนั้นด้วยความรัก คนนั้นก็คือคนมีความสุข 5. ยามใดที่ชีวิตพบกับความทุกข์ หากไม่มัวแต่เป็นทุกข์ ทว่าเรียนรู้ที่จะมองดูความทุกข์อย่างมีสติ อย่างแยบคาย อย่างเป็นผู้ดู ไม่ได้เป็นผู้เป็น ความทุกข์ก็จะทอประกายแห่งความสุขออกมาให้เห็น 6. ในเมื่อไม่มีสิ่งที่เราชอบ เราก็ควรชอบสิ่งที่เรามี เพราะในโลกนี้ไม่มีใครได้ทุกสิ่งอย่างใจหวัง และจะไม่มีใครพลาดหวังทุกอย่างไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำมีแง่ดีแง่งามอยู่เสมอ ขอให้เรามองให้เห็น ถ้ามองเห็นเราก็จะเป็นสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า 7. ในโลกแห่งความเป็นจริง คนทุกคนก็เป็นครูได้ คนเก่ง ไม่เก่ง ฉลาดรู้หนังสือ ไม่รู้หนังสือ ยากดีมีจน สัตว์ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม เหตุการณ์ดินฟ้าอากาศ ความผิดหวัง ความสมหวัง ความรัก ความชัง เหล่านี้คือครูในมหาวิทยาลัย ชีวิตที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ ศึกษากันไปอย่างไม่มีวันจบ 8. อย่าแบกอะไรที่เกินกำลังของตัวเอง เพราะไม่เพียงแต่มันจะทำให้เราเป็นทุกข์ แต่บางทีอาจมีผลต่อการยืนตรงๆอย่างยาวนานของเราอีกด้วย 9. เรื่องบางเรื่องไม่ใช่เรื่องที่ควรทุกข์ แต่พอเราไม่ยอมปล่อยวาง ทุกข์ก็รุกคืบเข้ามา เรื่องบางเรื่องใครต่อใครก็เห็นอยู่ว่าทุกข์หนักหนาสาหัส แต่สำหรับคนที่ปล่อยวางเป็นก็เป็นสุข คือความสุขหรือความทุกข์บางครั้งอยู่ที่ท่าทีในการเผชิญของเราเป็นสำคัญ ถ้ารู้เท่าทันสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างมีสติ ทุกข์อาจกลายเป็นสุข ปัญหาอาจกลายเป็นปัญญา วิกฤตอาจถูกแปลเป็นโอกาส 10. ความล้มเหลวเป็นส่วนผสมของชีวิตซึ่งขาดไม่ได้ คนที่ไม่เคยล้มเหลวคือคนที่ไม่เคยทำอะไร ด้วยข้อเท็จจริงเช่นนี้ คนที่กำลังคิดการใหญ่ทุกคนจึงมองความล้มเหลวด้วยสายตาที่เป็นบวก เพราะเขารู้อยู่แก่ใจว่าความล้มเหลวเป็นฝาแฝดกับความสำเร็จ เจริญธรรม
เขาไม่รักเรา ก็เอารักของเรากลับคืนให้เขาไปหาคนอื่นตามชอบใจอย่าไปนึกถึง ช่างเขาเถิดนะหัวใจ เขาทำเราไว้อย่างไรเขาก็จะได้อย่างนั้นวันหนึ่ง ข้าวเปลือกเมล็ดเดียวไก่มองว่างามสุดซึ้งลอยสวยกระดงทองหนึ่งไม่พอดึงสะดุดหัวใจ ร้องไปเถิดถ้าร้องเพื่อล้างลูกตาเพื่อหลับแล้วตื่นขึ้นมา ลูกตาจะได้สวยใส แต่ถ้าร้องเพื่อให้เขามาอาลัย อายตัวเองบ้างนะใจ เขาจะว่าได้ ไม่มีน้ำยา ช่างเขาเถิดปล่อยเขาไป จงล้างขัดถูห้องใจให้นวลใหญ่ผ่องใสดีกว่า เพื่อวันหน้ามี คนดีๆมาเยือนชายคา จะได้ไม่ต้องเห็นหน้าใครยื่นมาเกะกะหัวใจ ช่างเขาเถิดปล่อยเขาไป จงล้างขัดถูห้องใจให้นวลใหญ่ผ่องใสดีกว่า เพื่อวันหน้ามี คนดีๆมาเยือนชายคา จะได้ไม่ต้องเห็นหน้าใครยื่นมา เกะกะ